พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ ยี่สิบเก้า ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ทรงปกครองบ้านเมือง คนเราถึงจะเป็นทหารหรือพลเรือนก็ตาม ข้อสำคัญมีอยู่ คือต้องกระทำตามหน้าที่ของเราโดยเต็มสติกำลังความสามารถ ต้องหวังผลประโยชน์ของบ้านเมือง ยิ่งกว่าเพ่งเล็งในส่วนประโยชน์ตน และเมื่อมีหมู่ศัตรูอมิตรมาย่ำยีบ้านเมืองเรา หรือแม้แต่คนทุจริตก่อการจราจลขึ้นภายในบ้านเมืองเราเองก็ดี เป็นหน้าที่ของคนไทย ทุกคนที่เรียกตนว่าเป็นลูกผู้ชาย จะต้องอาสาสู้รบศัตรู หรือหมู่ทรชน จนสุดสิ้นกำลังและชีวิตเรา พระองค์ได้ทรงเห็นว่าสัตหีบเป็นชัยภูมิอันเหมาะสมแก่การตั้งเป็นฐานทัพเรือในอนาคต จึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งแก่พระยาราชเสนาผู้แทนสมุหเทศาภิบาลมณฑลจันทบุรีและพระยาประชาไสยสรเดชผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีว่ามีพระราชประสงค์ที่ดินฝั่งตำบลสัตหีบและใกล้เคียงตลอดทั้งเกาะใหญ่น้อยที่มีอยู่ริมฝั่งนั้นอย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับใบเหยียบย่ำหรือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินบนฝั่งหรือเกาะที่สงวนไว้แล้วนั้นเป็นอันขาด ฐานทัพเรือสัตหีบเริ่มก่อกำเนิดขึ้นมาด้วยพระราชดำริของพระองค์ท่านเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะเสด็จประพาสทางชลมารคเลียบชายฝั่งทะเลตะวันออกโดยเรือพระที่นั่งมหาจักรี พระองค์ได้เสด็จประทับที่อ่าวสัตหีบเพื่อทอดพระเนตรการซ้อมรบของทหารเรือ เมื่อวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสนาธิการทหารเรือ ได้มีลายพระหัตถ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอพระราชทานที่ดินซึ่งทรงสงวนไว้เพื่อจัดตั้งเป็นฐานทัพเรือ การที่จะเอาสัตหีบเป็นฐานทัพเรือนั้นก็ตรงตามความปรารถนาของเราอยู่แล้วเพราะที่เราได้สั่งหวงห้ามที่ดินไว้ก็ด้วยความตั้งใจจะให้เป็นเช่นนั้น แต่เมื่อเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะใช้เป็นฐานทัพเรือและไม่อยากให้โจทย์กันวุ่นจึงได้กล่าวไว้ว่าจะต้องการที่ไว้ทำวังสำหรับเผื่อจะมีผู้ขอจับจองฝ่ายเทศาภิบาลจะได้ตอบไม่อนุญาตได้โดยอ้างเหตุว่าพระเจ้าอยู่หัวต้องพระประสงค์ เมื่อบัดนี้ทหารเรือจะต้องการที่นั้นก็ยินดีอนุญาตให้ กองทัพเรือได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อเป็นที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์ชุดทหารเรืออังกฤษ มีขนาดสองเท่าของพระองค์จริง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ ทหารกองประจำการ และนักเรียนทหารกองทัพเรือ